นี่คือ Hummer H3 ที่สภาพสวยสุดในตลาดแน่นอน ไม่เชื่อมาดูตัวจริงได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
รถคันนี้จดทะเบียนในปี 2010 ออกวัฒนาออโต้นะครับ
ใช่ครับ
สภาพดีสวยงามมากวิ่งแค่ 50,000 โล เลขทะเบียนสวยไม่ได้ให้นะครับ
ใช่ครับ
รถของเขาเนี่ยปกติเป็นสีดำครับ แล้วก็เจ้าของเก่าเขา wrap สีไว้ เฉพาะค่า wrap เกือบแสนนะครับสีข้างใน
และเล็บดีมาก
ออกมาสวยงามมาก
ใช่
แน่นอนการันตีให้นะครับ
ใช่ครับ
1 ล้านเท่าไหร่วะ1,799,000 บาท
ใช่
ไม่ลดเลยแม้แต่บาทเดียวครับ
ใช่ครับผม ของแต่งเขาคร่าวๆเลยก็จะมีพวกล้อที่เป็นเจ้าตัวมิกกี้ทอมสันนะครับผมแล้วก็มีโช้คเพิ่งเปลี่ยนมาเลยเป็นของตัว
ครับ
Old Man Emu นะครับผมก็เป็นโช้คแบรนด์ดีเลยสไตล์ออฟโรดนะครับ
ครับ ครับ
พวกสีสันก็อย่างที่บอกเลยว่า wrap มาทั้งคันเนี่ยถือว่าเป็นสีที่สวยด้วยแล้ว
ครับ
งาน wrap ของเขาคือเกรดดีมากๆ
โอ้โห คุณผู้ชมดูครับ โคตรหล่อ ขับไปไหนมีแต่คนมอง Super SUV นะครับ ดูครับ ภายในทุกอย่างคือของเดิมจากโรงงาน
สวยมาก
ไม่เคยมีการเปลี่ยนหนังแดงสิ้น
ใช่ครับ
ถ้าอยากได้สภาพใหม่กว่านี้ คุณต้องหา Hummer ป้ายแดงขับครับ ดูครับ เบาะไม่ฉีกไม่ขาดแต่อย่างใดครับ
ใช่ครับ
ผมไม่ดูเลขไมล์ครับ
เดี๋ยวเราเขาโหลดแป๊บนึง
ครับ
เราต้องถ้าใครอยากรู้ว่าเลขไมล์อะไรยังไงต่อเนื่องกว่านี้ลองดูในคลิปเต็มพวกเรานะเพราะเราจะมีการให้ดูพวกบิล service อะไรพวกนี้อยู่ หน้าไมล์นะครับผม 50,361 กิโลเมตรก็การันตีว่าไมล์แท้แน่นอน
ครับ ถูกต้องครับ รถคันนี้มีบิล service ก่อนที่จะวางขายเนี่ย service มาตอนเดือน 7 อีก 160,000 บาท
ประมาณนั้น
นะครับ
นี่แล้วอยากให้ดูดิ
สุดยอด
นี่พวกสติกเกอร์ VIN code เดิมของตัวคู่ตัวเขานี่
ครับ
มีครบ
เพราะว่าตอน 50,000 โลเขาต้อง service ใหญ่นะครับ ทางเจ้าของเก่าเขาก็โอ้โหดูแลรถอย่างดี service ใหญ่ให้เรียบร้อยเป็นไงครับ สุดยอดนะครับ เห็นไหมฮะเบาะเบิดทุกอย่างสวยงามครับ ใหม่มากครับ กลิ่นหนังนะครับ หอมมากครับ ท่านใดหาอยู่ให้ไว สุดยอดมากนะครับ มีของแต่งมาให้อีก เป็นไงอ่ะ ดูครับ
นี่
อ่ะ ดูให้ดูแผงประตูด้านหลังต่างๆ สวยงาม
ให้ดูเครื่องมือด้านในด้วย
นะครับ
นี่
เป็นไง
นี่
เป็นไง
ครบ
สวยนะครับ ดูครับ พรมต่างๆ ทุกอย่างอยู่ในสภาพที่ดีและสวยงามอีกเช่นกันครับ รถคันนี้ไม่เคยผ่านการลุยแต่อย่างใดนะครับ เป็นรถที่จอดเก็บสะสมอยู่ในโรงรถหรูๆของลูกค้าประจำผม นะครับ เพิ่งได้มาเลย นะครับ <coughs> ดูครับ คอนโซลทุกอย่างสวยงามครับ ไม่มีแตกหัก ช่องแอร์ต่างๆ ก็ไม่มีแตกหัก อีกเช่นกันนะครับ เกียร์ออโต้ครับ เบาะฝั่งคนนั่งด้านข้างครับคุณผู้ชมครับ สภาพดีสวยงามไม่ฉีกไม่ขาดแต่อย่างใดเป็นเบาะไฟฟ้าและมีเบาะอุ่น
แล้วก็ ใช่กันจะบอกว่าบอกคุณได้บอกอุ่นจากโรงงานมาใช้งานได้ด้วย
โอ้โหสวยอ่ะ ขับตามมาได้ไหม ดูครับ โคตรหล่อ